สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci วันนี้เราก็อยู่กับเกม อาร์ พี จี Turn Based ที่มีระบบ Real Time Arena มีการแข่งขันระดับโลกด้วย etheria Restart เป็นเกมที่ตัวละครออกแบบมาสวยมาก แถมเล่นไม่ยากครับ สายฟรีอยู่รอดแน่นอน เพราะระดับ SR ก็เก่งได้ แบบเก่งจริง ๆ อ่ะ เกิน SSR ไปเลย ตอนนี้ครับหลังจากได้ฟัง Hyper Talk เขาก็มีอัปเดตใหม่ๆเพียบไม่ว่าจะเป็น Event Blessing Galore ที่ทำให้เราฟาร์มได้แบบคูณ สอง แบบ Unlimited เลยอะแถมยังมีแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้า ห้า วัน มีการแก้ bug และจุดผิดพลาดต่างๆครับ เช่นคำบรรยาย skill ของเฟย่าเพื่อกันคนเข้าใจผิด และแน่นอนปรับสมดุลตัวละครครับ และอย่างที่บอกครับ แม้ตัว SR จะเก่งครับ เขาก็ไม่ได้ nerf ลง ใครที่ปั้นตัวละคร SR เช่น Disting ก็จะไม่โดน nerf นะครับ เปลี่ยนหัวกิลได้ถ้าหัวกิลไม่ active สุดยอดไปเลยอะและมีตัวละครใหม่อย่างฟูโชเจ๊ปะคาบสีส้ม สายเร่ง turn และ heal ให้กับทีม และหน้าหอลดพลังป้องกันถอน buff ศัตรูได้ อีกทั้งยังมีอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆทุก สาม สัปดาห์ กิจกรรมใหม่ๆก็เช่น กิลปะทะกิลบอส challenge ใหม่ Case Rumble และโหมดอื่นๆ อีกมากมาย ใครที่สนใจเกมที่สายฟรีก็เล่นสนุก สายเติมก็เล่นสนุก สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ และในวันนี้ครับผมจะมาอัปเดต tier list ของเกมนี้กัน ว่าตัวไหนมันเจ๋ง มันโดดเด่นบ้าง เผื่อเพื่อนๆจะได้เลือกปั้นกันถูกครับ เพราะเกมนี้ทรัพยากรมันมีจำกัดนะ โดยเฉพาะวุ้นทองหรือวุ้นม่วง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ อย่างแรกก็ต้องมาดู tier list กันก่อน โดย tier list ก็จะเป็นตามนี้เลยจ้า โดยจริงๆแล้ว tier list เขาจะแบ่งเป็นแต่ละโหมดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PVE Test Hold ดันต่างๆ การตีบอสรวมถึง PVP แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพรวมๆแล้วกันครับ โดยจะอ้างอิงจาก tier list PVE เป็นหลัก โดยตอนนี้ครับ tier list เขาแบ่งออกเป็น ห้า ตำแหน่งด้วยกัน ซึ่งเมื่อก่อนครับ Debuff และ Control จะไม่ได้แยกกันนะครับ แต่ตอนนี้เขาแยกกันแล้ว ก็จะแบ่งเป็น DPS Debuff Control Support และ Sustain หรือสายฮิวซึ่งอันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนเลยครับ tier list นี้เป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ใครคิดเล่นเห็นต่างยังไง สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย และในคลิปนี้เพื่อไม่เป็นการยืดยาวจนเกินไป ผมจะเน้นที่ tier ศูนย์ ศูนย์จุดห้า และ หนึ่ง บางตัวนะครับ โดยจะเริ่มแต่ละตำแหน่งและไล่ tier ลงไปนะครับ โดยเราจะมาเริ่มที่ DPS กันก่อนเลย ซึ่ง tier ศูนย์ถึง tier หนึ่งก็ตามนี้เลยครับ ตัวแรกครับ Disting ปั้นง่ายเพราะเป็น SR แต่เพื่อนๆควรอัพ skill สอง และ skill สาม ให้เต็มนะครับ เป็นตัวละครที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวแรงมาก ซึ่งผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เพราะยังเปิดตัว SSR สายโจมตีไม่ได้เลยเศร้าปะ ตัวที่ สอง เมสไซอา DPS โจมตีธาตุแสง โจมตีได้ทั้งหมู่และเดี่ยว ที่สำคัญสามารถตีแบบไม่สน damage พร้อมกับ buff อมตะให้ตัวเองได้อีกด้วย ยังคงเป็น DPS ครับ ที่ติด meta เสมอมา ตัวต่อไปโซเนียธาตุมืด ห้า ดาว อย่างที่รู้กันครับ ช่วงนี้ทีม DoT มาแรงมากๆเลย พอไปได้หลาย content มากๆ เนื่องจาก damage ค่อนข้างรุนแรงและคงที่ครับ สามารถผ่าน content ยากๆ แม้อุปกรณ์จะไม่ดีมากนัก โดยความเก่งของเธอครับก็คือ skill ท่า สาม ที่ทำให้ผลของ DoT ทำงานทันที และ skill ท่า สอง ครับที่ทำให้ขยายผลของ DoT เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn ซึ่งสมาชิกในทีมครับที่เขานิยมใช้คู่กับโซเนียมืดก็คือแฟนกัสและคุณปู่โอโบนั่นเอง ซึ่ง สอง ตรงนี้ครับจะให้ผลของ DoT ลดเลือดตาม Max HP และอยู่ใน tier หนึ่งด้วยนะ ตัวต่อไปเยนหลีนักธนูสาวธาตุแสงเผ่าเสน่ห์โจมตีรุนแรงมาก แถมยังตีซ้ำๆได้อีกด้วย อีกทั้งยังมี skill ล้าง buff ให้ตัวเองครับ เพิ่ม buff cri ให้ตัวเองและตีหมู่โหดจะจัดเลยแหละ ตัวต่อไปโลซ่า สาวสุดเซ็กซี่โจมตีธาตุน้ำตีหมู่ได้ตีซ้ำได้ แถมเพิ่ม buff cri ให้กับทีมและตัวที่สองเซียด้าจิ้งจอกสาวเผ่าเสน่ห์ตัวสุดฮิตที่ใครหลายคนใช้ เป็นธาตุน้ำครับ เพิ่ม cri rate และลบ buff defense ได้ ซึ่งทั้งสองตัวครับไม่ว่าจะเป็นเซียด้าหรือโลซ่าก็เป็น damage ธาตุน้ำที่เก่งทั้งคู่ครับ สามารถปั้นเพื่อไว้ลงออโรราได้อีกด้วย ไปต่อ ดี พี เอส ตัวต่อไปครับธาตุลมลิโมชา เป็นตัวธาตุลมที่โจมตีรุนแรงครับ พร้อมกับให้ stun ศัตรูได้ด้วย ซึ่งหลักๆเขาจะไว้ลงโดกิโดกิกันครับ จะเห็นว่าแต่ละคนครับ ทีมใช้ลิโมชากันเยอะมาก และสุดท้ายครับโคลอสครับ ดี พี เอส tier หนึ่งครับที่แนะนำอีกตัวธาตุไฟ เป็น ดี พี เอส ที่โจมตีรุนแรงครับ และเอาไว้ลงเทเลมาตอนได้อีกด้วย มาดูที่ตำแหน่ง debuff กันบ้าง tier list ตั้งแต่ tier ศูนย์ถึง tier หนึ่งก็ตามนี้ได้เลยครับ ตัวแรกครับโฮเดน skill ที่โดดเด่นครับก็คือ skill สาม ที่ลด attack ศัตรูและลดความต้านทานของศัตรู ซึ่งส่วนใหญ่ครับเขาจะเอาเข้าร่วมทีมกับซาเนียทีม DoT ครับ หรือเอาไว้ใช้ในทีมเทเลมาตอนก็ได้ ตัวที่สอง พรอสเป็นตัวที่เก่งแม้ไม่ต้องอัพ skill สามารถลด speed ลด defense ขโมยเกจศัตรูแถมยังสามารถใส่ debuff ลด damage ที่ได้รับจากศัตรูตัวนั้นพร้อมทำให้ศัตรูตัวนั้นโดนโจมตีแรงขึ้นได้อีกด้วยเมื่อถูกแฮกซึ่งตัวนี้ผมมีแล้วนะ แถมปลดล็อกดาวน์แล้วด้วย ตัวต่อไปเฮนลิกสาย debuff สุดป่วน เป็นตัว debuff ที่ติด meta เสมอเลยครับ เพราะความสามารถสุดป่วนในการบล็อก buff ฝั่งตรงข้าม ห้าม heal รวมถึงเพิ่ม damage critical และโอกาสติด critical ให้ฝั่งตรงข้ามอีกด้วย และตัวต่อไปที่ใครหลายคนไม่ได้นึกถึงไวเปอร์สามารถลด attack และ speed ฝั่งตรงข้าม รวมถึงโจมตีสวนกลับได้อีกด้วย ตัวต่อไปไดนาถือเป็นตัวละคร debuff ที่ติด top tier ในเกมนี้เลยครับเพราะแจก debuff หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลบ def เปราะบางหรือ erosion พูดได้เลยว่าถ้ามอนตัวไหนติด debuff ครบจุกไปเลย ซึ่งคนส่วนใหญ่จะเอาไว้ลงเทเลมาตอนครับ ตัวต่อไปเกลสามารถ debuff หมู่ได้ แถมยัง buff cri rate หมู่ได้อีกด้วย อีกทั้งใครหลาย ๆ คนครับ เอามาใช้เป็น damage รองด้วย ถือว่าครบเครื่องสุดๆอ่ะ และตัวสุดท้ายตัวละครใหม่หน้าหอความสามารถที่โดดเด่นครับ ก็คือบล็อก buff ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ buff ได้ครับ รวมถึงยังสามารถลบ buff ลด defense และแช่แข็งฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วย ใน พี วี อี เก่งประมาณหนึ่งครับ แต่ พี วี พี เก่งมากๆ แงนๆ มาดูที่สาย control กันบ้าง รายชื่อ tier list ก็ตามนี้ได้เลยครับ ตัวแรกครับมาเวล ตัวละคร เอส อาร์ สาย control สุดฮิต เป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับ เพราะสามารถลด speed ลดความต้านทานศัตรู ใบศัตรู รวมถึงขโมยเกจศัตรูได้อีกด้วย ตัวนี้ต้องเน้นทำ speed เยอะๆครับ เพื่อให้ออก turn ก่อน พูดได้เลยว่าถ้าตัวนี้ได้ออก action ก่อนศัตรูฝั่งตรงข้ามแทบไม่ต้องเล่นเลยครับ เพราะโดนลด speed และลดเกจ turn ตลอดเวลา ตัวต่อไปมิโอสาวน้อยปุ๊กปิ๊กสุดน่ารัก สามารถลดเกจหมู่และเพิ่ม speed ให้กับทั้งทีม รวมถึงสามารถ freeze ศัตรูและห้าม heal ศัตรูได้ด้วย ค่อนข้างเป็นสาย control ที่ครบเครื่องสุดๆครับ ตัวต่อไป ไวส์เป็นตัวละครที่หลายคนคาดไม่ถึงครับ เพราะอยู่ที่ระดับ R เท่านั้นเอง แต่โคตรเก่งครับ สามารถทำ debuff ลด Attack ศัตรูได้ แต่ความสามารถที่เก่งสุดๆก็คือ skill Taunt ครับ ซึ่งทำการยั่วยุศัตรูให้ตีไว้แค่คนเดียว นอกจากนี้ไว้ยังสามารถลบ debuff ตัวเอง และ heal ตัวเองได้อีกด้วย ซึ่งความสามารถทั้งหมดเหล่านี้ครับทำให้ไว้ครับเป็นตัวจำเป็นครับในการผ่านด่านยากๆ ตัวสุดท้ายที่อยากแนะนำครับคาซุโยะธาตุลม หรือน้องหมัดหลับ ให้เน้นที่ skill สามเป็นหลักครับ เพราะสามารถลด Attack ศัตรูและหลับหมู่ได้อีกด้วย ส่วนมากเขาจะนิยมใช้ในการลงโดกิโดกิครับ ต่อเลยนะ มาดูที่สาย support กันบ้าง รายชื่อ tier list ก็ตามนี้เลยครับ tier ศูนย์ถึง tier หนึ่งตัวแรกครับลิลลี่ ตัวละครสาย support ที่ติด meta ตลอดกาล ลงได้หลายทีมเลยและหลาย content ความสามารถที่โดดเด่นก็คือเพิ่ม cooldown skill ให้กับศัตรู อีกทั้งยังเพิ่ม speed และ critical damage ให้กับพันธมิตร ถ้าคนไหนในทีมมี buff critical damage อยู่แล้ว จะดึงคนนั้นให้ทำ action ขึ้นทันทีพอมี skill reset cooldown อีกด้วย ตัวที่ สอง เฟย่า support ลูกนางเอก ความสามารถที่โดดเด่นก็คือ buff เอ ที เค หมู่ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น ช่วย buff ให้กับพันธมิตรได้ด้วย รวมถึงเพิ่ม defense ให้กับพันธมิตร เป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อเป็น support สุดๆอะตัวต่อไปชิยากิธาตุลม เป็นตัวละคร SR ปั้นง่ายและนิยมใช้มากๆ เพราะสามารถเพิ่ม attack หมู่ให้กับทีม รวมถึงเร่งเกจให้กับพันธมิตรแบบสุดๆพูดเลยเลยว่าถ้ามีชิยากิแบบในทีม เราจะได้ออก action บ่อยมาก อีกทั้ง skill แรกยังโจมตีและสามารถลบ debuff ออกจากพันธมิตรได้ด้วย และตัวสุดท้ายที่แนะนำครับเบโยติน ความสามารถ buff ก็คือเพิ่ม attack และ critical damage อีกทั้งยังมีความสามารถสุดเด่นในการชุบชีวิตพันธมิตรได้ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เขาไปใช้ลมเทเลมาตอนกันครับพอช่วย support damage ให้กับทีมแถมชุบชีวิตเพื่อนได้อีกด้วย มาที่ตำแหน่งสุดท้าย sustain หรือ heal รายชื่อ tier list ก็ตามนี้เลยครับ tier ศูนย์ถึง tier หนึ่งตัวแรก ลิงหลัว ตัวนี้ได้มาฟรีครับ จากการทำกิจกรรมเน้น heal สุดๆ รวมถึงมอบอมตะให้กับพันธมิตรได้อีกด้วย ตัวที่ สอง วาเลเลียน ตัวสุดฮิต SR ได้มาง่ายๆ โดยการเติม สามสิบห้า บาท เป็นตัวละครที่สามารถไปได้หลาย content ครับ สามารถมอบโล่ให้กับพันธมิตรพร้อมกับ buff basic ตามลำดับ มอบอมตะและ heal over time รวมถึงแอบมี ซี ซี หลับด้วย ตัวต่อไปผู้โชว์ตัวละครตัวใหม่ ความสามารถที่โดดเด่นก็คือมอบโล่เร่ง turn เพิ่ม speed รวมถึง heal ให้กับพันธมิตรได้ด้วย เป็นตัวละคร support ที่ควรค่ากับการปั้นมากๆครับ ตัวต่อไปเมียน้องปุ๊กปิ๊กสุดน่ารัก ความสามารถคือมอบ heal มอบโล่ และเพิ่มเกจ turn อีกทั้งยังสามารถลด skill cooldown ให้กับพันธมิตรได้ด้วย เพิ่มระยะเวลา buff ลดเวลา debuff ของศัตรูพูดได้เลยว่าครบเครื่องทั้ง support และการ heal และตัวสุดท้าย SR หน้าปั้น น้องซาเนียปิดตาข้างเดียวธาตุลม สามารถชุบชีวิตได้ด้วย เป็นตัวละครที่ heal แรงพอสมควร รวมถึงสามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย จะให้ดูความเกลือของผมสำหรับใครที่ท้อแท้นะ ว่าแบบตัว damage ธาตุแสงธาตุอะไรไม่ออกเลยดูนี่ ผมมาตั้งแต่แรกเลยนะ ไม่มีตัว damage SSR เลยนะครับ ใช้ดิตติ้งในการเออผ่านอุปสรรคขวากหนามมาโดยตลอดนะครับ เพิ่งจะได้ไม่นานมานี้คือริโมชาซึ่งถามว่าริโมชาติด tier list ไหมคือติดแต่ถามถ้าลงได้หลาย ๆ อันไหม ก็ไม่ เพราะมันอยู่ tier หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะลงได้แค่แบบเออโดกิโดกิแต่ก็ต้องมาก่อน เอ้ยต้องปั้นก่อนเพราะว่ามันเป็น damage ไม่กี่ตัวที่เรามี เพราะมันมีหลาย content ที่มันใช้แบบโจมตีธาตุลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรวมถึงล่าสุดผมก็ตัดสินใจไปตู้แบบล็อกโล สี่สิบ อันนี่ได้เซียด้ามาแล้ว เป็นธาตุน้ำเท่ากับผมจะมีตัวโจมตีเนี่ยประมาณ สาม ตัวด้วยกันนะ ก็คือธาตุน้ำธาตุเอ่อลมใช่ไหมลิโมชาแล้วก็ธาตุมืดนะครับ เอามาใช้ก่อนนะครับ ยังไงดูจาก tier list ไปนะครับทุกคนดูว่าอันไหนเนี่ยเป็น damage ก่อนที่แม่งติดอยู่ tier list สูงๆอ่ะปั้น damage ก่อนเพราะว่า damage เนี่ยมันจะทำให้เรารอดชีวิตและได้หลาย content มาปลุกปั้นตัวอื่นได้นะครับหลังจากนั้นก็ดูแยก tier list ตามแต่ละตำแหน่งนะครับแล้วดูว่าเรามีอะไรนะครับเริ่มปั้นจากสิ่งเหล่านั้นก่อนนะครับอย่างตอนนี้ผมลงเทอร์มาตอนใช่ป่ะตอนนี้ติด tier list ทุกตัวเลยเห็นป่ะเออแต่ว่าตัวที่แม่งได้มาตอนแรกแบบง่ายๆชัวร์ๆเลยนะ ก็คือดิตติ้งกับวาเลเรียน นอกนั้นเนี่ยก็บุญกรรมทุกคนแล้วเราก็จัดตัวเอออันไหนมันเหมาะสมกับด่านไหนนะครับแล้วก็จัดตาม tier list เท่านั้นเอง แค่นี้ก็เล่นสนุกแล้วครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะครับตัวไหนที่ไม่ได้ติด top tier list ไม่ได้แปลว่าไม่เก่งนะครับแต่อาจจะลงได้ไม่ครอบคลุมเท่านั้นเองใครสนใจเกมดีๆแบบนี้ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ